สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้ครับ ขอมานะครับว่าวิธีการถอดสปริงขาตั้ง เดี่ยวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถอดยังไงนะครับ ก็วิธีการถอดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไขควงนะครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เอาไปงัดเลยนะครับ ก็วิธีการงัดก็พยายามระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกระเด็นนะครับ แต่ว่าปกติเขาก็ไม่กระเด็นนะครับ นี่ครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับที่การถอดนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนการใส่นะครับ บางท่านก็ถามว่าสปริงครับใส่ด้านไหน ใส่กลับด้านได้ไหมได้หมดนะครับ ก็จะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ จากนั้นครับใช้ไขควงเหมือนเดิมครับ คล้องกับ สปริงนะครับ แล้วก็เอางัดกับ อ่า สลักตัวที่เราจะเอาไปล็อกนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ ก็ ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ